โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master แผน สี่สิบแปด Channel นะครับ วันนี้ครูแผนจะมารีวิวเกม Front Mission 2 Remake นะครับ ภาคนี้เพิ่งลงในเครื่อง พี ซี Xbox นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ครูแผนมีโอกาสได้เล่นไปแล้วประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแผนทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เป็นการรีเมคมาจากภาค พี หนึ่ง นะครับ พี เอส วัน นะครับ ครูแผนได้มีโอกาสเล่น แล้วรู้สึกว่าภาคนี้เป็นภาคเดียวที่ไม่ได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีแต่ภาคญี่ปุ่นล้วนนะครับ เนื้อเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยจะตอนนั้นก็อ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะครับญี่ปุ่นยุบยับนะครับ เกมภาคนี้ภาคเดียวที่เล่นไม่เคลียร์ด้วยนะครับ เล่นไม่จบด้วยนะ ยากระบบยากมากเปลี่ยนจากภาคหนึ่งมาเป็นภาคสอง ภาคหนึ่งไม่ใช่ เอ พี ภาคสองเนี่ยคนด่ากันยับเลยนะ ใช้ระบบ เอ พี นะครับ มาถึงส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ เรื่องราวในภาคที่สองเนี่ยจะเล่าถึงช่วงเวลาหลังภาคแรกเนี่ยประมาณ สิบสอง ปีนะครับ ตั้งแต่ภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งของเกาะฮับแมนนะครับ ที่ตัวเอกชื่อว่ารอยนะครับ แล้วก็มีปมเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่กันนะครับ ถ้าอยากรู้เนื้อเรื่องก็ไปดูในลิงก์ในในเพลย์ลิสต์ครูแผนนะครับทำภาคหนึ่งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามสิบ กว่า อี พี จบนะครับ ในเรื่องในภาคสองเนี่ยนะครับ เป็นเหตุการณ์ สิบสอง ปีให้หลังนะครับ เป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นที่สาธารณรัฐประชาชนอาโลเดชนะครับ ที่ยากจนกำลังประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับอย่างรุนแรง นับตั้งแต่สงครามสิ้นสุดลงนะครับ ในเดือนมิถุนายน สองพัน ปี สองพันหนึ่งร้อยสอง นะครับ ฐานกองทัพอาโลเดชได้ลุกขึ้นปฏิวัติรัฐบาลนำโดยเวนแมคคาร์ดได้ประกาศอิสรภาพจาก โอ ซี ยู หรือสภาสหภาพโอชิเนียนะครับ ซึ่งผู้เล่นของเราเนี่ย พระเอกของเราชื่อว่าแอชเนี่ยนะครับ อยู่ในหน่วย โอ ซี ยู นี้ด้วยนะครับ สามารถเอาชีวิตรอดได้จากการบุกโจมตีนี้ได้นะครับ ที่กองกำลังอาโลเดชนะครับ ได้ยึดฐานที่มั่นแล้วก็ยึดประเทศนี้โดยสมบูรณ์นะครับ แอชเนี่ยแล้วก็เพื่อนอีกสาม สองคนเนี่ยครับและต้องหลบหนีออกจาก ประเทศนะครับ เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนี้จะแบ่งเป็นสาม part หลักๆนะครับ นะ ก็ ผ่านจากตัวละครพระเอกนะครับชื่อว่าแอชนะครับแล้วกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มของลิซ่านะครับและกลุ่มของที่สามก็เป็นกลุ่มของโทมัสนะครับ
โอเคครับ มาถึงระบบการต่อสู้ในภาคนี้นะครับ ภาคนี้เปลี่ยนจาก ภาคที่แล้วก็ตรงที่ภาคนี้จะมีระบบ เอ พี นะครับจงเห็นในภาพนะครับ เดินไปกี่ช่องก็จะเสีย เอ พี ตามจำนวนช่องที่เราเดินนะครับ แล้วก็ พื้นที่ การต่อสู้ก็จะมีผลต่อความแม่นยำนะครับ จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงก็ จะจะมีความแม่นยำมีความได้เปรียบในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค ต่อไปนะครับ เอ พี ย่อมาจาก Action Point นะครับ ทุกการกระทำจะมีการใช้จ่ายค่าที่แตกต่างกันครับ อย่างในภาพนี้นะครับ เป็นการยิง missile นะครับ จะใช้ค่า เอ พี สูงถึงหกเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ชื่อ Joyce นะครับ มี เอ พี อยู่เจ็ดนะครับ ยิง missile ก็ใช้ไปแล้วหกจึงเหลือค่า เอ พี หนึ่งนะครับ ต่อไป เอ พี โจมตีนะครับ เอมีโจมตีด้วยระยะประชิดนะครับ ใช้ปืน นะครับปืนกลปืนไรเฟิลระยะประชิดนะครับ จะจะเสียจะเสียค่า เอ พี อยู่ที่สองนะครับ ตอนนี้ตัวพระเอก ทำการโจมตีบ้าง ถ้าเดินไปสามช่องเห็นไหม แล้วพระเอกมีปืนบาซูก้านะครับ ระยะ หนึ่งถึงสองช่อง นะครับ ก็จะเสียค่า เอ พี ถึงหกแต้มนะครับ จากเจ็ดเหลือหนึ่งนะครับ ส่วนกริฟนะครับ โจมตีระยะไกลนะครับ ถ้าใช้อาวุธระยะประชิดนะครับ ที่ไม่ใช่ปืนนะครับ จะเป็นพวกกระบอง หรือมัดนะครับจะจะเสียค่า เอ พี แห่งนี้นะครับ
โอเคครับ มาถึงใน part ของการติดตั้ง skill นะครับ ภาคภาคนี้จะมีการแบ่ง skill ออกเป็น สาม แบบนะครับ เป็น Fight Shot แล้วก็ Long นะครับ Fight ก็คือการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ใช้หมัดใช้กระบอกนะครับ ส่วน Shot เป็นการใช้อาวุธประเภทปืนนะครับ ปืนกล ปืนลูกซอง ปืนไรเฟิลนะครับ แล้วก็ Long คือระยะไกลนะเป็นการใช้บาซูก้า missile นะครับ จะเห็นในภาพก็คือจอยส์เนี่ยมีเลเวล Long อยู่ที่สามนะครับ เก่งใช้ missile ส่วนเอเมียจะเก่งระยะเดียวนะครับ ระยะ short ส่วนพระเอกจะเป็นเก่งระยะ short แล้วก็ long นะครับถือปืนกลกับบาซูก้านะครับ มาถึงส่วนของการแต่งหุ่นนะครับ ก็จะเป็นสามรูปแบบเหมือน skill ของ pilot นะครับ ก็จะมีการติดตั้งอาวุธให้เหมาะสมกับ pilot นะครับ pilot เก่งอะไรก็แต่งหุ่นให้เหมือนกับอย่างนั้นนะครับ จะมีผลนะครับ pilot บางคนอาจจะเรียนรู้ skill ประเภทอื่นไม่ไม่ไม่เก่งเท่า skill ด้านสายอื่นนะครับ อย่างเช่นจะเอาคนเก่ง missile ไปสู้กับปืนเนี่ยก็ลำบากหน่อยนะครับ การแต่งหุ่นก็ต้องคำนึงถึง skill ของแต่ละ pilot ด้วยนะครับ การติดตั้งคอมพิวเตอร์ก็มีส่วนนะครับ แต่งในการปรับแต่งคอมพิวเตอร์นะครับอย่างเห็นในภาพนี้คือแต่งสีได้นะครับเนี่ยสีแดงสวยเลยนะมุมมองก็เป็นมุมมองสามมิตินะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ เป็นการปรับแต่งคอมพิวเตอร์นะครับ เข้ามาในโหมดของ Setting นะครับ คอมพิวเตอร์แต่ละชนิดก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่เราปรับแต่งโหมดแต่ละโหมดนะครับ จะมีทั้งสี่โหมดนะครับ ก็เลือกปรับให้เข้ากับ pilot ว่าเก่งด้านไหนเก่งต่อสู้ระยะประชิด ยิงปืน แล้วก็ยิง missile นะครับ อย่างเห็นในภาพนี้ก็คือของ Joyce นะครับ เก่ง missile นะครับ ก็แนะนำให้ปรับแต่งให้แต้มของ long นี่เยอะที่สุดนะครับ จะได้ยิง missile แม่นๆนะครับ อย่างนี้เป็นการติดตั้งอาวุธตรงไหล่นะครับ การติดตั้งอาวุธต้องคำนึงถึงน้ำหนักด้วยนะครับ น้ำหนักจะมีผลทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้ ช้าลงนะครับ เคลื่อนที่ได้ไกลแค่ไหนนะครับ ที่เราติดตั้งอาวุธนะครับ ยิ่งติดตั้งน้ำหนักเยอะนะครับ ก็ทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนไหวช้านะครับ ให้ดูค่า ดับเบิลยู พี ด้านล่างนะครับ เต็มที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ติดไปแล้ว เนี่ยดูติดถ้าติดโล่ ด้านซ้าย นะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นความ คล่องตัวคล่องขอโทษครับ ความคล่องตัว เอ็ม โอ บี เนี่ยก็จะลดลง การหลบหลีก ก็จะน้อยลงนะครับ เวลาติดตั้งหุ่นแต่งหุ่นให้คำนึงถึง ค่า ของ mobility แล้วก็น้ำหนัก ด้วยนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญ จำไว้เลย
โอเคครับ สุดท้ายนี้ ก่อนจากกันไปนะครับ ความคุ้มค่าของเกมนี้เป็นไงบ้างนะครับสำหรับครูแผนที่เล่นมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ กับเกมราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งช่วงนี้ ก่อนจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งฮะ จะเหลืออยู่ประมาณ หกร้อย กว่าบาท แล้วก็จะมีบันเดิล แถมกันมาก็ รวมรีเมคภาคหนึ่งกับภาคสอง บันเดิลรวมกันนะครับ ก็ประมาณจากราคาพันกว่าเหลือ เหลือประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ช่วงที่อัดคลิปนี่ก็ประมาณวันที่ห้านะครับ ก็ข้อเสนอก็จะหมดประมาณวันที่ สิบห้า นะครับ ใครอยากซื้อ เกมนี้ก็ รีบซื้อนะครับ รับรองความคุ้มค่านะครับสำหรับแฟน พันธุ์แท้เดนตายของ Front Mission นะครับ ซื้อมาก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นนะครับ น้องๆหนูๆ ที่เห็นครูแผนรีวิวเกมนี้นะครับ อยากจะเล่นนะครับ ก็ไปโหลดมาใน Steam ได้นะครับ ก็เกมราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เป็นเกมแนววางแผนนะครับ แต่งหุ่นยนต์รบนะครับ ในระดับตำนานนะครับ เป็นเกม ต้นวางแผนต้นแบบ ให้เกม รุ่นหลังๆอีกหลายเกมนะครับ ความคุ้มค่าเนี่ย ครูแผนการันตีแน่นอนครับ ซื้อมาไม่เสียดายตังค์เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแผนรีวิว ทำ รีวิวเกมออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ให้ช่องนี้ได้เติบโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีกครั้งกันด้วยนะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มาดูช่องของครูแผนนะครับ ยังไม่ได้กดซับกันเลยนะครับ กดไลค์ให้กันหน่อยก็ยังดีนะครับ ขอบพระคุณมาก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บายบาย